มา
มา มา มา ไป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 
เอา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 
ไป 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 ไป
มาแล้วครับโอ้โห ออกการศึกษาครับ
กองการศึกษานำแล้วกองการศึกษาหก เอาหัวทอเลยหัวทอ ต่อทอ
สองเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มนะ
เอาถึงเอาถึงเอาเอาถึงเลย
ไม่ถึงจะอุ้มเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ยังไม่ได้ เอ้ยยังไม่ได้โอ้ยอีกหน่อยอีกหน่อยถึงสปิริตโอเคโอเคครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ช่วยกันดูด้วยนะครับว่าใครอ้อมกลวยหรือไม่อ้อมกลวยนะครับ ช่วยกันเช็คด้วยนะครับเพื่อผลประโยชน์ของแต่ละทีมนะครับโอ้โหแม่ ไวจริงครับหมายเลขแปด
โอ้ยกองช่างกองช่างยังไงโอ้ย
โอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แม่ เร่งไปนิดนึงครับมาแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็น ไปแล้วเอาโหกองช่างกองช่าง กองช่างมาไหม
แม่ ไวจริงครับ
ไปแล้วต่อปอ ต่อปอครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นเฮ้ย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 ผู้ช่วยผู้ช่วยวิ่งวิ่งทำอะไรผู้ช่วย ผู้ช่วยวิ่งวิ่งอะไรอ่ะ เอา เอา เออ
โอ้ยตี
เอาโห กองช่างกับกองการศึกษา
เอาละครับตอนนี้ได้สูง
โอ้โห
พี่เลย
โอ้โห แม่ สุดยอดเลย โอ้ยมาครับ อ่าหล่นแล้วคีบต่อได้เลยครับ ดูเลยครับอย่าให้เอามือ อ่าไปแล้วครับไปแล้วครับ ก็ดูเลยครับว่าใครนำก่อน อ่าได้ครับได้ครับ เกมนี้เอาเรื่องครับ
อย่าเพิ่งเดิน
บอกแล้วครับเกมนี้ต้องใจเย็นนะครับถ้าเกิดใจร้อนนะครับตกอย่างเดียวครับเอามือจับได้เลยครับ มือจับได้เลยครับมือจับแล้วคีบได้เลยครับ
กองช่างตรงนี้
โอ้โห
เป็นที่สามนะครับ
เอากองตาช้างติดไว้ที่ตะเกียบไหมครับเนี่ย
โอ้ย ติดต่อตาช้างเลย นั่นติดต่อตาช้างเลย วางพื้นวางพื้น
กองช่างที่หนึ่งนะครับตอนนี้
เฮ้ยอะไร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 คีบเลยผมไม่ได้ให้ไปไว้บนนมนะ กองทางเอาลูกปืนกองไว้บนนมนะ เอา
อ๋อไม่ต้องเร่งครับบอกแล้วไม่ต้องรีบนะครับเพราะเกมนี้ถ้าเร่งเมื่อไหร่ก็เกมก็พังนะครับต้องใจเย็นอย่างเดียวครับ
เอา เอาการศึกษาเอามาไว้ข้างบนอีก
แต่แล้วกรรมการก็บอกให้คีบคีบคีบโอ้โห
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ช่วยกันไม่ได้ อย่าครับเป่าเลย
ผู้เล่นก็มือสั่นแล้วครับแค่คีบถือตะเกียบยังสั่นกิ๊ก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 
คีบคีบ
เอาสำนักประหลัดที่สาม ปอต่อปอเข้าก่อนนะครับต่อปอ
ประตูที่สามใคร
ป่าโน้นนะครับชนะกองการศึกษาแน่นอน
ต่อไป
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
เออ ปีเก๊กปีเก๊กเอาหน่อยปีเก๊ก ปีเก๊ก
เอาแล้วสูสีครับสูสีไม่ยอมครับ
เออ เออ เออเอาต่อต่อไม่ยอมเอาตีนตีนจะขึ้นหน้าแล้วปีเก๊กตีนกระดกเออ
ยังยัง
เออ
โอ้โห
เอาซัดกระตุกเลยโอ้โห ทำไมวะเนี่ยมันกินอะไรมาวะต่อต่อ
โอ้โห
ขอยาการเอาหน่อย เอา ไปแล้วเอาเป้าโอ้โห ไม่ดู น้องหญิงนึกว่าเล่นสไลเดอร์
เรียบร้อยครับ โอ้โหยิ่งเลยไปสู้เขาครับอย่าไปยอมอีกนิดเดียว
อ่า
เดี๋ยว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 บอลมันกิ้งเดี๋ยวหาผมโกง ไอ้น็อตไม่เอาแต่ละมาให้กำลังใจหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั้งให้ โอ้
โอ้ย
ย นิ้วซ้นเลยเห็นดังกึก ฉีดยา นึกว่า
แปรตรงๆก็เข้าแล้ว เออนั่นละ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  ไอตอนออกที่แรกมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ย
เฮ้ย
ไหวทุกครั้ง นี่
โอ้โห
เฮ้ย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 
โอ้
ยังยังอ่า
นะครับ นะครับ รับตาม โอ้โหมีจุกช่วยด้วย <laughs> เสียงปรบมืออีกครั้งนึงครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สามขอเฮ้ รูปแรก หนึ่ง สอง สามครับ อีกรูปครับขอให้แบบเฮเลยครับ หนึ่งสองสาม โอเค